มีช่วงนี้น่าจะเป็น งาน ทานปลา ลำตะคองหรือเปล่าที่เขื่อนลำตะคองหรือเปล่านะครับผมลำตะคองก็น้ำยังไม่เยอะนะครับผม ขนาดแถวละแวกนั้นเขาท่วมกันนะครับผมก็ไม่เยอะ ที่ว่ามีเหตุการณ์ที่ลงในช็อตนะครับผมมีโรงงานโรงหนึ่งน้ำท่วมนะครับผมน่าจะเป็นเกี่ยวกับท่อระบายน้ำนะครับผม ท่อระบายน้ำอุดตันนะครับผมไม่ได้เกี่ยวกับว่าฝนตกมาอย่างเงี้ยท่อระบายน้ำไหลไม่ทัน ก็ทำให้ท่วม ท่อระบายน้ำนะครับผมไม่ ท่อระบายน้ำไหลไม่ทันมันก็ทำให้ <coughs> ท่วม ทำให้ท่วมได้เนาะ ทำให้ท่วมได้ เอามาไล่ยาวๆเนาะให้พี่น้องชม ไล่ยาวๆให้พี่น้องชมนี่แหละ ก็ดูไปเรื่อยนะ นี่พาเดินมาดูไกลอยู่นะเนี่ย ไกลอยู่นะเนี่ยเดินมาดูแม่น้ำเนาะ เดินดู ก็ถือว่าไกลอยู่นะเนี่ย ไกลจากที่จอดรถเนี่ย ดูน้ำแรงไหมเรียกว่าก็ไม่แรงนะ เพราะว่าน้ำป่าสักมันไม่ได้เปิดมาไงน้ำก็ไหลแบบนี้แหละปกติ ถ้าจะไปดูน้ำที่มันไหลแบบมันชนในแก่งเนาะน้ำตรงนั้นน้ำจะไหลแรงมากเลยก็ไม่ได้ไปถ่ายให้ดู สักวันไหนว่างๆเดี๋ยวเล่ไปถ่ายให้ดูเพราะพรุ่งนี้เล่ก็เข้าเวรอาจจะไลฟ์สดที่สำนักงานนั่นแหละ ก็คงไม่มีอะไรเนาะก็คงจะเล่าสู่กันฟังเฉยๆ ก็อยู่ในสำนักงานงานป้องกันสาธารณภัยของเล่ที่ได้อยู่ ก็จะไล่ให้พี่วิ่งน้องชม นั่นแหละ ตามนั้น เพราะพรุ่งนี้เข้าเวรไงเข้าเวรเราก็ออกเวรก็จะประมาณ2 โมงเช้าของวันอาทิตย์ ก็กะว่าจะไปถ้าว่างก็คงจะหาหน่อไม้สักหน่อย หาหน่อไม้แต่บ้านเรานี่แหละ หน่อไม้ไม่ได้ขึ้นเขานะขึ้นเขาก็มี หัวหน้าเขาไปหาหน่อไม้เนาะ ได้มา 3-4 กระสอบนะครับผมก็ถือว่าเยอะนะครับผม ก็งวดที่แล้วเขาก็มาให้แล้วนะครับผมก็มาให้ก็เลย พอได้ทานบ้างนะครับผมหน่อไม้ก็ทำซุปหน่อไม้ทาน ก็ทำซุปหน่อไม้นะครับผมก็ เลยก็ไม่ได้ทำคลิปทำอะไรนะครับผมบางคนเขาทำเป็นเนาะ เลยก็มีคนทำให้เลยก็เลยไม่ได้ถ่ายคลิปถ่ายอะไรให้ พี่ๆน้องชมนะ เลยไม่ใช่แนวของเลมาถ่ายอาหารหรือถ่ายอะไรอย่างเงี้ย เพราะเลทำไม่เป็นด้วยแหละ ทำเป็นทอดไข่กับผัดกะเพรานะครับผม ดูแม่น้ำเราดีกว่านะครับผม ดูแม่น้ำเราดีกว่า มันอาจจะย้อนแสงนะครับผม ตรงนี้ย้อนแสงมั้งเลยว่ามันเลยไม่ชัด ย้อนแสง เห็นไหม สวยงามนะเรียกว่าก็สวยงามไปอีกรูปแบบหนึ่งเนาะ ดูความสวยงามว่าจะพาเดินหน่อยก็ เริ่มจะไกล มันเป็นทางโค้งนะโค้งน้ำนู่นไกลๆนู่นจะเป็นโค้งน้ำนะครับผมโค้งน้ำ ไกลๆมันจะเป็นโค้งน้ำเพราะว่าน้ำป่าสักเรามันไม่ใช่น้ำที่ตรงนะครับผมน้ำ โค้งไปโค้งมานะครับผม โค้งไปโค้งมาดูแม่น้ำป่าสัก ดู ให้ดูสวยงามนะครับผมความสวยงามอยู่ การไหลของแม่น้ำเนาะแม่น้ำเราก็ยังปกติดูความสวยงามไป ก็มาถ่ายทอดให้พี่น้องชมนะครับผม นู่นไกลๆนะครับผมความสวยงาม ความสวยงามก็ ให้ดูไปเรื่อยๆว่าจะสวยขนาดไหนนะครับผม ดูความสวยงามนะครับผม ดูความสวยงามไป ความสวยงามผมก็มันจะย้อนแสงนะครับผม ตามที่เราถ่ายได้นะครับมันจะย้อนแสงนิดนึง ก็หาที่สวยๆเนาะ ที่ไม่ย้อนแสง แต่ก็ยังย้อนแสงมันก็ไม่ได้ลงไปเนาะเลยก็อยากลงไป ใกล้ๆเนาะแต่ก็ไม่เป็นไรเพราะโทรศัพท์เราซูมได้นะครับผมซูมได้ เยอะนะครับผม เครื่องนี้ก็ซูมได้ก็พอประมาณหนึ่งนะครับผมก็เยอะอยู่นะครับ ก็เลยมาให้พี่น้องชมนี่แหละ เป็นแนวทาง